One, two, three, four.
มีอยู่ช่วงหนึ่งหญิงแบบไม่กล้าดูโซเชียลเลยนะคะ แต่ว่าพอตอนนี้ค่ะ หลายๆคนก็เข้ากลับมาชม ตอนนี้คือเสียงชมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ่อตอนแรกนะคะ ตอนตอนแรกที่พี่หญิงเนี่ยแก้จมูกไปนะคะ เราก็เราเราก็เริ่มที่จะอัปเดตให้กับทุกๆคนได้รู้กันเลยผ่านโซเชียลนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ได้ทำเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะเข้าใจในเรื่องของการทำจมูก open ว่ามันคือการผ่าตัดใหญ่นะ มันต้องใช้เวลาในการดูแลแล้วก็รักษาแล้วก็กว่าจะหายนะคะ แต่บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจไม่รู้ ก็เลยคอมเมนต์กันแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายต่างๆนานาเลยจะทำให้หญิงเนี่ยแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งหญิงแบบไม่กล้าดูโซเชียลเลยนะคะ แต่ว่าพอตอนนี้ค่ะทุกอย่างเนี่ยเข้าที่เป็นอย่างดีแล้วนะคะ แล้วก็ยุบลงแล้วก็เห็นทรงที่ชัดเจนนะคะว่าการทำ open ของเราในครั้งนี้เนี่ยทั้งสวยแล้วก็ปลอดภัยนะคะ หลายๆคนก็เข้ากลับมาชม ตอนนี้คือเสียงชมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ๋อ หลังจากที่ได้ทำจมูกไปนะคะ เวลาที่เราไปแต่งหน้าไปออกงานเงี้ยค่ะ จากที่เราแบบจะต้องไลท์จมูกเยอะๆนะคะ บางงานก็ถ้าแสงไม่ดีแสงไม่ถึงก็กลายเป็นเหมือนอะไรดำๆอยู่ที่จมูกเราอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะไปทุกสภาพแสงไหนบนเวทีหรือว่างานหรือว่าการถ่ายภาพนะคะ ก็คือสามารถที่จะอยู่ได้ทุกพื้นที่เลย ก็คือแบบหน้าเราจะดูสวยละมุนแล้วก็แตกต่างกว่าเดิมมากเลยค่ะ หน้าดูมีมิติมากทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยแล้วก็ของช่างเนี่ยง่ายขึ้นด้วย การจัดไฟแต่ละงานนะคะ ก็คือถ้าถ้าบางงานเนี่ยไฟไม่ถึงไฟไม่พอจัดไฟไม่สวย เราก็เราเราก็ไม่กังวลค่ะ เพราะว่าเราสวยค่ะ ถ้าใครคิดถึงหญิงนะคะ ก็สามารถฟังเพลงที่ผ่านมาของหญิงได้เลยทาง YouTube นะคะ รวมถึงเพลงใหม่ของหญิงนะคะ ที่กำลังจะออกด้วยนะคะ ที่ผ่านมาใครที่ได้ฟังสไตล์ของหญิงทิติการก็อาจจะแบบว่าเป็นเป็นลูกทุ่งแบบก้ำกึ่งสตริงลูกกรุงหรือว่าเป็นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในเพลงใหม่ที่กำลังจะ on air นะคะ เป็นลูกทุ่งจ๋าโจ๊ะสามช่าเลย ส่วนละครนะคะทางช่องวันค่ะ เรื่องสิ้นลายโซ่นะคะ รับบทเป็นทองวันนะคะ แต่ดูไปดูมาหลายคนอาจจะเรียกน้องทองวันก็ได้นะคะ เป็นตัวร้ายนะคะ ยังไงฝากด้วยกับผลงานแสดงละครเรื่องแรกของหญิงนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์ด้วย ที่ทำให้หญิงนะคะ มีใบหน้าที่สวยคมนะคะ ไม่ว่าจะสภาพแสงไหนหรือว่ากล้องแบบไหนนะคะ สวยมั่นใจเป๊ะทุกองศาค่ะ